สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่เคารพรักนะฮะ ก็วันนี้แจ้งข่าวนะฮะทุกท่าน ผมเนี่ยไม่ได้ไปบ้านน้องอาร์มนะฮะ เดี๋ยวจะพาพ่อไปหาหมอก่อนนะทุกท่าน ไปตรวจดูโรคแล้วก็ให้ทาง อาจจะให้เขาเนี่ยเขียนใบส่งตัว ถ้าเกิดว่ามันผ่าได้อะนะครับ <coughs> พ่อก็มีเนื้องอกเนี่ยมานานแล้วล่ะนะครับ นานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไป แกเจ็บทรมานนะทุกท่าน มันเจ็บทรมานนอนไม่หลับนะฮะ แต่ใจนึงอ่ะ แบบใจลึกๆเลยอยากให้แกผ่านะทุกท่าน แต่แกอะกลัว ถ้าผ่าแล้วกลัวไม่มีคนทำงานช่วยแม่นะฮะ เพราะผ่าแล้วมันต้องได้พักผ่อน มันต้องแบบไม่ได้ทำอะไรหลายหลายวันหลายเดือนอยู่ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปสอบถามคุณหมออีกทีหนึ่งว่าถ้าผ่าแล้วเนี่ย จะทำงานทำอะไรได้นานไหมหรือยังไง แบบนานไหมกว่าจะฟื้นตัวได้อะนะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวค่อยสอบถามอีกทีหนึ่งนี่ครับ ก็ขอบพระคุณนะฮะ ทุกกำลังใจนะทุกท่านนะ ช่วงนี้ผมก็ได้อ่านคอมเมนต์อ่านอะไรก็มีแต่พลังบวกกันแหละนะครับนะ FC ก็ให้กำลังใจในการทำงานนะครับ เยอะนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจน้องอาร์มเนี่ย แล้วก็ครอบครัวเยอะนะครับ ผมอ่านแล้วผมก็ดีใจนะ เกิดพลังบวกนะ ดีใจที่หลายๆคนเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยให้กำลังใจนะครับ วันนี้หยุดนะทุกท่าน แจ้งข่าวเนาะ หลง มาเร็ว ให้หลงไปทุ่งนาแล้ว อ๋อ นี่ไม่ต้องตกใจนะ มันเสื้อตอนที่ผมทำ ตอนตั้งแต่สมัยอยู่กกอกนะครับท่าน เป็นรูปลูกสาวตอนลูกไม่ได้ตัวใหญ่ <laughs> นี่ตอนนี้นี่ลูกสาวยังตัวผอมๆอยู่นะฮะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ สำหรับวันนี้นะทุกท่าน <coughs> อากาศวันนี้ดีเนาะ ผมก็จะเอารถเก๋งคันเก่าเนี่ย เอ้ย คันใหม่เนี่ยแหละไป นี่ เอาคันนี้ไป คันนี้มันเลี้ยวง่ายดี เข้าเมืองมันหาที่จอดง่ายดีนะครับ รถกระบะมันไม่ค่อยนิ่มนะทุกท่าน รถกระบะสี่ประตูมันไม่ค่อยนิ่ม แล้วรถเก๋งอันนี้มันนิ่มกว่า รถเก๋งนะ รถเก๋งมินิเนี่ยมันนิ่ม แล้วก็ไม่ค่อยเมื่อยเวลาขี่ พวงมาลัยมันนิ่มกว่า รถกระบะเนี่ยพวงมาลัยมันแข็งกว่า ขี่รถเก๋งไป ไม่รู้ว่าใครไปบ้างนะครับ เห็นแม่ว่าจะไปด้วยนะ แม่ว่าจะไปด้วย นะ เดี๋ยวก็ไปน่าจะประมาณสามคนสี่คนนี่แหละนะครับ ไป ก็รอดูเนาะ นะครับ อ่ะ โอเคครับทุกท่าน แจ้งข่าวคราวแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปหาอาบน้ำอาบท่ากินข้าว แล้วก็เตรียมเดินทางไปแต่เช้า ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ